ดี ซี วาย Radio Network คิดสารดี
สวัสดีครับคุณผู้ฟังต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการคิดสารดีครับวันนี้มาพบกับพี่ต้อยขวัญชาติดาสาครับพบกันผ่านทาง PODCAST ของสถานีวิทยุเยาวชนออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแลนด์ออนแอร์ ดอท คอม และก็สามารถตามรับฟังผ่านทางสถานีวิทยุในเครือข่ายวิทยุเด็กและเยาวชนสร้างสรรค์สังคมกรมกิจการเด็กและเยาวชนนะครับหรือว่า ดี ซี วาย Radio Network นะครับวันนี้ครับพี่ต้อยจะมาร่วมพูดคุยกับทางด้านของอธิบดีสุภัชชาสุทธิพลอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชนครับครับจะร่วมพูดคุยกันนะครับก็ในตอนที่ผ่านมาก็คงจะรู้จักภาพรวมของกรมกิจการเด็กและเยาวชนครับทุกครั้งถ้าคุณผู้ฟังจำได้นะครับที่จัดรายการผมจะบอกคุณผู้ฟังครับเรามีส่วนร่วมในการดูแลคุ้มครองเด็กและเยาวชนร่วมกันครับไม่ใช่เพียงแค่กรมกิจการเด็กเท่านั้นกรมกิจการเด็กเป็นหน่วยงานที่คอยดูแลเด็กทั้งประเทศครับเด็กและเยาวชนวันนี้เราก็จะร่วมพูดคุยกับท่านอธิบดีครับสวัสดีครับท่านอธิบดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ต้อยค่ะ
ครับก็วันนี้พบกับท่านอธิบดีแล้วก็จะได้คุยกับคุณผู้ฟังแล้วก็แฟนรายการที่ติดตามรายการนะครับทั้งทาง PODCAST รวมถึงวิทยุในเครือข่ายของกรมกิจการเด็กและเยาวชนซึ่งมีทั้งหมดสองร้อยสิบสองสถานีทั่วประเทศนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับในครั้งที่แล้วคุยภาพรวมกันละในเรื่องของสถานการณ์เด็กนะครับคราวนี้เนี่ยในบทบาทของกรมกิจการเด็กและเยาวชนที่ดูแลเด็กเด็กและเยาวชนเนี่ยต่างกันยังไงครับท่านดี
ค่ะ ค่ะถ้าคือที่ผ่านมาเนี่ยก่อนที่พรบส่งเสริมการพัฒนาเด็กเยาวชน
ครับ ครับ
พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ จะประกาศใช้เนี่ย
ครับ
จะเห็นว่าที่ผ่านมาคนทำงานด้านเด็กและเยาวชนเราค่อนข้างมีปัญหา
อืม
ว่าเด็กและเยาวชนเอ๊ะเราจะวัด
ครับ
อายุกันขนาดไหนนะคะ ก็วัดกันไม่เหมือนกันบางทีถ้าตามสหประชาชาติเดิมเนี่ยเขาก็มองว่าถ้าต่ำกว่า
ครับ
ยี่สิบห้า ลงมานี่คือเด็ก
ครับ
ถูกไหมคะ
ต่ำกว่ายี่สิบห้าลงมานี่คือ
อ่าต่ำกว่ายี่สิบห้าลงมาเนี่ยถูกไหมคะ
ของนานาชาติครับครับ
เอ่อทีนี้พอหลังจากที่เรามีกฎหมายฉบับนี้ประกาศออกมาเนี่ยทำให้เรามีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นในการทำงาน
ครับ
ก็จะเห็นว่ามีการกำหนดอายุเด็กเยาวชนอย่างชัดเจนถ้าถ้าเป็นเด็กนี่ก็คืออายุตั้งแต่แรกเกิดถึง
ครับ ครับ
สิบแปด ปีนะคะถือเป็นเด็ก
อืมครับ ครับ
แต่ถ้าเป็นเยาวชนก็คือ สิบแปด ปีขึ้นไปถึง ยี่สิบห้า ปี
อันนี้คือของไทยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ของต่างประเทศนี่คือยี่
ของต่างประเทศนี่โอ้ไม่ไม่ไม่เหมือนกันเลยนะคะในบางประเทศเนี่ย
ครับครับ ครับ
เยาวชนเขายังถึง สี่สิบ ได้นะคะซึ่งในของเราถ้าเยาวชน
อืม
ยี่สิบห้า เอง
ครับ
นั้นอ่าอันนี้ก็อาจจะเป็นอันหนึ่งที่เวลาเรามีโครงการ
ครับ
แลกเปลี่ยนเยาวชนระหว่างประเทศ
ครับ
หรือโครงการที่เราอาจจะต้องหา host ในเรื่องของโครงการเรือเยาวชนเอเชียอาคเนย์
ครับ
มันก็อาจจะเป็นช่องว่างอันหนึ่งสำหรับเยาวชนเรากับเยาวชนของต่างประเทศนะคะ
อืม ครับ ของเราไปต่างประเทศก็เป็นน้องเลยนะ
ใช่ค่ะ
อายุไม่เกินยี่สิบห้าปีนะครับอืมครับ
อ่า ใช่ใช่ค่ะ อันนี้ก็ซึ่งซึ่งในบางประเทศเนี่ยพอสี่สิบนี่คือเขาทำงานแล้ว
ครับ อืม
นะคะ แล้วก็บางบางคนเนี่ยก็เป็นถึงระดับผู้บริหาร
ครับ ครับ
นะคะ ฉะนั้นการเข้ากิจกรรมบางครั้งมันอาจจะเหมือนอายุมันต่างกันมากนะคะหรือบางทีเขามาอยู่โครงการเรือเยาวชนเอเชียอาคเนย์
ครับ ครับ
ในบางประเทศที่ ในบางปีที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ เราจะต้องหา
อืม
host นะคะ
ครับ
ซึ่งถ้าของเรานี่ก็ต้องไม่เกิน ยี่สิบห้า ถูกไหมคะแต่พอมาจากประเทศอื่นเยาวชนเขาโอ้
ครับ
สี่สิบ
อ๋อสี่สิบนะอืม
อย่างนี้เป็นต้นเอิ่ม การที่มาทำกิจกรรมร่วมกันบางทีมันก็อาจจะมีปัญหานิดนึงนะคะ
ครับ
เพราะว่าเยาวชนเราบางบ้านอาจจะมีลูกอายุ
ครับ
สิบแปด
อืมครับ
ใช่ไหมคะแต่ แต่เยาวชนเขาไป สี่สิบแล้วอย่างนี้
ๆสี่สิบเนี่ยมีมีลูกแล้วนะครับ เป็นครอบครัวแล้วนะอืม
ค่ะ ใช่ไหมคะ มันอ่า อันนี้ซึ่ง ซึ่งอันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าคิดเหมือนกันนะคะ
ครับ ครับ
ใน ในอายุของเยาวชนของแต่ละประเทศใช่ค่ะ
ของเยาวชนของแต่ประเทศของไทยก็คืออย่างที่บอกครับว่าก็คือเด็กเด็กก็คืออายุตั้งแต่แรกเกิดจนถึง สิบแปด ปี
ค่ะ ค่ะ
ส่วนเยาวชนตั้งแต่ สิบแปด ปีจนถึงยี่สิบห้าปี
ถึง ใช่ค่ะค่ะ
คราวนี้การดูแลระหว่างเด็กกับเยาวชนนี่แตกต่างกันไหมครับ
คือถ้าเป็นเด็กเนี่ย เราจะมีกฎหมายชัดเจนนะคะในเรื่องของพรบคุ้มครองเด็ก
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นกับเด็กเนี่ย
ครับ
มันสามารถใช้กฎหมายอันเนี้ยเข้าไปดูแลคุ้มครองเขาได้
อืม ครับ
แต่ถ้าในเราจะเห็นว่าถ้าในสถานการณ์บางทีเนี่ย อายุ สิบแปด ขึ้นไป
ครับ
แล้วเกิดประเด็นปัญหาที่ได้รับการคุ้มครอง เขาบางทีเขาก็จะถามว่า
อืม
เอ๊ะ เรา เราไปช่วยเหลือเอ่อ
อืม
เหล่านี้ได้อย่างไร
เพราะว่าเกินเด็กแล้วอย่างเงี้ยครับอืม
ใช่เพราะฉะนั้นอันเนี้ยค่ะ คือ คือกฎหมายไม่ได้ ไม่ได้เอื้อมไปถึงเยาวชน
ครับอืม
นะคะ พูดถึง สิบแปด ลงมา
ครับ
ที่เราจะให้การคุ้มครอง นั้นการทำงานในเรื่องของการคุ้มครอง
อืม
ก็ต้องบอกว่าถ้าคุ้มครองในส่วนของกรม เราก็ต้องถือตามกฎหมาย
ครับ ครับ
นะคะ ก็คือพรบคุ้มครองเด็กที่ต่ำกว่า สิบแปด
อืม ครับ
ลงมาที่เราจะไปให้การคุ้มครอง
ครับ
แต่ สิบแปด ขึ้นไปถึง ยี่สิบห้า มันคุ้มครองเยาวชนมันไม่มีแล้ว
อืม เออ เพราะว่าพอเกิน สิบแปด ขึ้นไป
ค่ะ
นะก็จะเป็นเยาวชน แต่ว่าถ้าเกิดอายุ
ใช่
ยี่สิบเอ็ด ปีก็บรรลุนิติภาวะแล้ว ก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วใช่ไหมครับพี่ดี
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม ดังนั้นเนี่ยการทำงานของกรมกิจการเด็กก็จะเน้นในส่วนของเด็กเพราะ
ใช่ ถ้าในเรื่องของการคุ้มครอง
คำคุ้มครองครับอืม
ค่ะ ถ้าในเรื่องการคุ้มครองก็จะเน้นในเด็กตาม
ครับ
ตามกฎหมายตามบทบาทหน้าที่ค่ะ
อืม ครับ ครับ ส่วนเยาวชนก็จะเป็นเรื่องของการส่งเสริมนะ
ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการส่งเสริมซึ่งเนื่องจากถ้าเรามองว่าเยาวชนเนี่ยคือ
อืมครับ
สิบแปด ขึ้นไป
ครับ
นั่นหมายความว่าเยาวชนนี้ต้องมีความเป็น เป็นผู้ใหญ่ในระดับหนึ่งแล้วนะคะเด็กอายุ
ครับ
สิบแปด ขึ้นไปแล้วเนี่ยเป็นเยาวชนเนี่ยความคิดความอ่าน
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นการที่เราจะไปส่งเสริมเขาพัฒนาเขาเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งให้เขามี
ครับ ครับ
skill เนาะที่เขาจะสามารถปกป้องดูแลตัวเองได้
อืม ครับ
ใช่ไหมคะ ในเรื่องของไม่ว่าเป็นทักษะต่างๆนะคะ
อืม
อันนี้คือเป็นส่วนที่เราจะไปเสริมเขามากกว่า ที่จะทำให้เขาดูแลตัวเองนะคะมี
ครับ ครับ
มีทักษะในเรื่องของการที่จะอยู่อย่างไรในสังคมได้อย่างที่เขาจะมีความสุข
ครับ
มีความมั่นคงนะคะ
ครับ
ในลักษณะนั้น
ครับ
แทนค่ะ
ถ้ามองเยาวชนอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปก็น่าจะอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยนะ
ใช่
นะอาจจะดีครับก็อยู่ในระดับปริญญาตรีละ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะก็เริ่มแบบเริ่มทำงานละปีหนึ่งนะปีหนึ่งพอถึงยี่สิบห้านี่ก็ทำงานแล้วนะครับ
ปีหนึ่งปีหนึ่งและสิบแปดค่ะ ใช่ จบ ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมคะบางคนจบยี่สิบเอ็ดนี่ก็เริ่มทำงานแล้ว
อืมจบยี่สิบเอ็ด อืม ครับ
เป็นวัยทำงานแล้ว
ก็ในภาพรวมเองเนี่ยก็ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะของเยาวชน
ค่ะค่ะ
นะครับในเรื่องของปัญหา
ใช่ค่ะ
นะก็จะมีในเรื่องของการส่งเสริม
ค่ะ
ถ้าถามเรื่องการส่งเสริมนะในส่งเสริมในเรื่องอะไรบ้างครับของเยาวชนครับท่านที่
เอ่อ ที่เราทำอยู่ในปัจจุบันนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นนโยบายหนึ่งของ
ครับ ครับ
ทางท่านนายกรัฐมนตรี
ครับ
นะคะ ที่จะมุ่งหวังที่จะอันนี้ก็มองถึงทั้งเด็กและเยาวชน
ครับ
นะคะ ที่จะทำอย่างไรที่เราจะส่งเสริมให้เขาเป็นผู้นำในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นั่นหมายความว่าเราจะต้องคิดนะคะว่าโครงการที่เราจะส่งเสริมเขาการเป็นผู้นำนี่คืออะไร
อืม ครับ
เขาจะต้องมีทักษะในเรื่องของเช่น ในเรื่องของการการมีส่วนร่วมนะคะในการ
อืมครับ
create นะคะการคิดเชิงนวัตกรรมนะคะความคิดเชิงสร้างสรรค์ใช่ไหมคะ
ครับ อืม ครับ
ในเรื่องของการมี moral มีคุณธรรม
ครับ
นะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทางกรมเองให้ความสำคัญ
ครับ
นะคะ แล้วก็จะดำเนินการ
อืม
ในขณะเดียวกันเราก็พยายามที่จะพัฒนาเขาควบคู่ไปกับ เซเว่น คิว นะคะ
เซเว่น คิว
ค่ะ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับผู้นำศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นั่นแหละ
ครับ
นั่นหมายความว่าคุณจะต้องมีความฉลาดทางอารมณ์นะ ในเรื่องของการคุณธรรมนะ
อืม ครับ
มีความคิดการมีส่วนร่วมในลักษณะของสิ่งที่จำเป็น
ครับ
skill ที่จำเป็นต่างๆ
ครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องบอกว่าในปีนี้นะคะ
อืม ครับ
เป็นปีที่เราไฮไลท์ในเรื่องนี้เป็นพิเศษ
อืม
ที่เราจะมุ่งหวังที่จะพัฒนากลุ่มเยาวชนเหล่านี้ค่ะ
ครับก็คือส่งเสริมและพัฒนาเขานะครับซึ่งก็มีเวทีต่างๆ
ค่ะค่ะ
ทั้งในไทยและก็ต่างประเทศใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับ อย่างในไทยเวทีที่เด็กและเยาวชน คือเยาวชนเนี่ยได้มีส่วนร่วมอะไรบ้างครับท่านดี
ค่ะ ถ้าในเวทีในส่วนของประเทศไทย
ครับ ครับ
ซึ่งเรามีสภาเด็กเยาวชนอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นในในส่วนของสภาเด็กเยาวชนเองเนี่ย
อืม ครับ
เราก็จะมีเวทีให้น้องเอ่อได้ทำ ไม่ว่าจะเป็นน้องไปทำเองในชุมชน
ครับ อืม
ซึ่งก็เป็นเหมือนเราให้น้องได้มี เขาเรียกมีพื้นที่ทางกายภาพนะคะ
ครับ ครับ
ที่ให้สภาเด็กเราเนี่ยเรามีเงินอุดหนุน
อืม
งบประมาณส่วนหนึ่งที่จะส่งเสริมให้น้องไปทำกิจกรรมที่สร้างสรรค์
ครับ ก็คือมีงบประมาณสนับสนุนให้เด็กๆนะ
ในในพื้นที่ ใช่ใช่
เยาวชนที่ในท้องถิ่น
ใช่ค่ะ
ได้ทำด้วย
ได้ทำ เพราะฉะนั้นก็เป็น
อืมครับ
ต้องเหมือนเป็นเวทีหนึ่ง
ครับ
ที่เขาให้มีเขามีพื้นที่ทางกายภาพนะคะให้เขาใช่
อืมเวทีสภาเด็กและเยาวชนแล้วมีพื้นที่สภาเด็กและเยาวชนนี่มีกี่ระดับครับท่านพี่
ใช่ให้เขา ก็มีตั้งแต่ระดับตำบล อำเภอจังหวัด
อ๋อ ครับครับ
กรุงเทพมหานครแล้วก็แห่งประเทศไทยนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเป็นเวทีหนึ่ง
อืม ครับ
ที่ส่งเสริมให้น้อง
ครับ
เข้าไปใช้ทักษะ ไม่ว่าจะเป็นทักษะการร่วมคิดนะคะร่วมคิดร่วมทำร่วมดำเนินงานนะคะการมีส่วนร่วม
ครับ อืม ครับ ผมถามนิดนึง
ค่ะ
สภาเด็กและเยาวชนกับสภารัฐสภาเนี่ยต่างกันไหมหรือเหมือนกัน รูปแบบการทำงาน
กับรัฐสภา
ใช่ครับ ใช่ สสสว
รัฐสภา
อะไรเงี้ยครับ หรือว่าเอาเป็นตัวแทนเด็กและเยาวชนอย่างนี้หรือเปล่าครับ
ก็ต้องต้องมองว่าเจตนารมณ์ของกฎหมาย
ครับ ครับ
พรบส่งเสริมการพัฒนาเด็กเยาวชนนั้น มีเจตนารมณ์เรื่องสภาเด็กเยาวชนอย่างไร
อืม
เขามีเจตนารมณ์ที่ต้องการให้เด็กนั้นรวมกลุ่มกัน
ครับ
ทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์
อื
หรือเสนอข้อแนะนำนะคะ
ม ครับ
ที่เป็นประโยชน์ต่อรัฐบาล
อืม
ในการที่จะไปกำหนดเป็นนโยบายในการพัฒนาเด็กเยาวชน
อืม เนี่ยสภาเด็กและเยาวชนนะ
ค่ะ
สามารถจะเสนอแนวคิดถึงรัฐบาลได้ด้วย
ได้ด้วยค่ะ
โอ้
ค่ะอันนี้ก็
ครับครับ
ก็เป็นเป็นช่องทางหนึ่ง เพราะฉะนั้นน้องก็จะผ่านช่องทางเหล่านี้นะคะ
ครับ ครับ
เราก็เสนอข้อคิด นั่นคือหมายความว่ารัฐบาลมี นโยบาย
ครับ
ในเรื่องของการฟังความเห็นฟังเสียงของเด็กและเยาวชน
อืมครับ ครับ
ต่อการพัฒนาประเทศถูกไหมคะ
อืม ครับ
การพัฒนาประเทศด้านเด็กเยาวชนแน่นอนบางทีการกำหนดมาจากผู้ใหญ่นั้นมันอาจไม่ตอบโจทย์ความต้องการของเด็ก
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นในในกฎหมายฉบับนี้จึงให้ความสำคัญกับเด็กและเยาวชน
ครับ
ในเรื่องของการฟังเสียงของเด็กในเรื่องของการให้เด็กมามีส่วนร่วม
อืม ครับ
ในการที่จะเสนอนโยบายด้านเด็กเยาวชนต่อรัฐบาลได้
ครับ อืม อืม แสดงว่าท่านนโยบายไหนที่เกี่ยวข้องกับเด็กและเยาวชน
นะคะ ค่ะ
ก็จะต้องฟังเสียงจากเด็กเยาวชนโดยผ่านสภาเด็กและเยาวชน
ใช่ค่ะน้องก็จะมีข้อเสนอเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าในแต่ละปี
ครับ อืม ครับ
มันก็เป็นเวที
อา
ที่มีสภาเด็กเยาวชนเราเรียกว่าจัดสมัชชานะคะสมัชชาเด็กและเยาวชน
ครับ อ๋อ ครับ
ที่จะให้น้องเนี่ยได้มีโอกาสเสนอเลยว่าน้องมีความต้องการอย่างไร
ครับ อืม ครับ ก็คือตัวแทนจากเด็กๆและเยาวชนแต่ละพื้นที่
ใช่ค่ะ ในแต่ละภาคเลย
แต่ละภาคนะครับก็
ใช่แล้วก็มารวมกันเป็นประเทศ
อืม ครับ
แล้วก็สรุปเป็นข้อเสนอ
ครับ
ส่งผ่านไปยังรัฐบาล
ผ่านเวทีสมัชชา
ค่ะผ่าน
เด็กและเยาวชนอืมก็จะมีการจัดงานนี้ทุกปีเพื่อนำเสนอไปถึงรัฐบาล
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่อีกเวทีหนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะ
ในส่วนของสภาเด็กและเยาวชนเองอย่างที่แต่ละลำดับมีตำบล
ค่ะ
อำเภอ
จังหวัดค่ะกรุงเทพมหานคร
จังหวัด แล้วก็กรุงเทพมหานครอืม
แห่งประเทศไทยค่ะ
หน้าที่ของน้องๆทำอะไรอะครับ
หน้าที่ก็เป็นไปตามบทบาทที่กำหนดในกฎหมาย
ครับ อืม
นะคะซึ่งหน้าที่ก็คือน้องอาจจะต้องมีการรวมกลุ่มกันนะคะในการจัดกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชนสังคมประเทศชาตินะคะมีหน้าที่ในการเสนอ
ครับ อืมครับ ครับ ครับ
นะคะนโยบายความต้องการ
อืมครับ
ด้านการพัฒนาเด็กเยาวชน
อืม
ต่อรัฐบาล
ครับ
นะคะเพื่อกำหนดเป็นนโยบายด้านการพัฒนาเด็ก
อืม
นะคะอันนี้ก็เป็นบทบาทในหรือในเรื่องของส่งเสริมการจัดกิจกรรมนันทนาการที่เป็นประโยชน์วิชาการที่เป็นประโยชน์
ครับ อืม ครับ
กับชุมชนในท้องถิ่นนะคะนี่ก็เป็นบทบาทหน้าที่รวมๆคือพูดง่ายๆก็คือบทบาทที่น้องจะทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชนสังคม
อืม อืมต่อชุมชนสังคม
ในบทบาทของการมีส่วนร่วมนะคะในบทบาทของการเสนอ
ครับ อืม ครับ
สิ่งที่น้องๆอยากให้เป็นในด้านการพัฒนาเด็กเยาวชน
อืม แล้วก็โดยที่กรมกิจการเด็กและเยาวชนเองเนี่ยก็มีงบประมาณส่วนหนึ่ง
ใช่ค่ะ
สนับสนุนกิจกรรมที่เด็กๆได้ทำ
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับ น้องๆมีเงินเดือนไหมฮะ
อ๋อ
ต้องถามก่อนเลย
<laughs> ต้องบอกว่าน้องๆไม่มีเงินเดือนแต่น้องๆเข้ามาด้วยด้วยความเป็นเป็นเด็กและเยาวชนที่มีพลัง
เออ ครับอืม ครับอืม
นะคะที่ที่อยากจะทำสิ่งที่ดีๆ
ครับ
นะคะให้เกิดขึ้นกับชุมชนของเขาให้กับสังคมให้กับประเทศ
อืม ก็คือมาเป็นจิตอาสาดูแลชุมชนตนเอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ในฐานะเด็กและเยาวชน
ใช่ค่ะ
พี่ดูแลน้อง
พี่ดูแลน้อง
คราวนี้สมาชิกสภาเด็กและเยาวชนเป็นใครครับท่านอธิบดี
เอ่อถ้าตามกฎหมายเนี่ยสมาชิกของสภาเด็กเยาวชนคือเด็กทุกคน
ครับ อืม
นะคะเพราะฉะนั้นถามว่าสมาชิกคือทุกคนนะ
ครับ
ที่ที่อยู่ในประเทศเป็นสมาชิกหมดแต่
ครับ อืม
ที่ที่มีแตกต่างกันคือคณะบริหารต่างๆ เอ่อ หมายความว่าเมื่อทุกคนเป็นสมาชิก
ครับ
ก็จะมีการคัดเลือกคณะบริหารถูกไหมคะ
ครับ อืม
คณะบริหารในระดับตำบลนะคะ
ครับ
ในระดับอำเภอ ในระดับจังหวัด
ครับ
ซึ่ง ซึ่งเหมือนเป็นผู้แทนเป็นผู้แทนเหมือนกัน
อานะเป็นผู้แทนอืม
เป็นผู้แทนน้องๆที่จะมาเป็น
ครับ
leader
ครับ อืม
ในการทำกิจกรรม สมมุติว่าใน
อืม
ในระดับตำบลก็จะมีน้อง
ครับ ครับ
ที่เป็น leader
อืม
ก็จะชวนน้องๆที่อยู่ในโรงเรียนในชุมชน
ครับ
ในตำบลของตัวเองมาทำกิจกรรม
อื
อย่างเนี้ยเป็นต้น
ม นะ ก็ก็เป็นอีกหนึ่งเวทีนะครับ
ค่ะ
นี่คือเวทีในประเทศไทยนะ
ค่ะ ค่ะ ในส่วนของต่างประเทศเราก็มีการส่งเสริมเหมือนกันนะคะเช่น
นะ ครับ ครับ
เอ่อ เป็นโครงการ เอ่อ แลกเปลี่ยนเยาวชนระหว่างประเทศนะคะ
ครับ
ซึ่งโครงการเยาวชนแลกเปลี่ยนเยาวชนระหว่างประเทศเนี่ยมีหลายโครงการมาก
อืมครับ
ที่เราทำกันกับ ซึ่ง เอ่อ อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็น เป็นพันธะ เป็นข้อตกลงร่วมกัน
ครับ
กับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มประเทศอาเซียน แล้วก็อาเซียนบวกสาม
อืม ครับ
นะคะ เราจะมีการแลกเปลี่ยนเยาวชนที่จะไปศึกษาดูงาน
ครับ
นะคะ เรียนรู้กันทุกปีนะคะไม่ว่าจะเป็นจีนญี่ปุ่น
ครับ
มาเลเซีย อินโดนีเซียนะคะนี่อันนี้มีหมด
อืมครับ
หรือแม้กระทั่งภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง
ครับ
อันนี้เราก็มี เพราะฉะนั้นเรา
อืม
เรามุ่งหวังที่อยากจะให้เยาวชนเราเนี่ยได้ไปเห็น
ครับ
นะคะ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศเพื่อนบ้าน ประเทศอาเซียนของเราในด้านต่างๆเพื่อที่เขาเหล่านั้นกลับมาเขาจะนำความรู้เหล่านี้มาใช้ในการพัฒนา
ครับ อืม ครับ
นะคะ ในไม่ว่าจะเป็นในส่วนของงานที่เขาทำอยู่
ครับ
หรือพัฒนาในส่วนที่เขาอาจจะเป็นข้อเสนอไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
อืม ครับ
นะคะ ในการพัฒนาในด้านต่างๆที่เขาได้ไปศึกษาไปแลกเปลี่ยนมา
ครับ ก็โครงการที่ต่างประเทศก็มีหลากหลายโครงการนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ที่เด็กๆตัวแทนเยาวชนนะก็ไปเป็นตัวแทนของประเทศไทย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำกิจกรรมแล้วกลับมาพัฒนาตนเอง
ใช่
นี่คือในภาคส่วนของเยาวชนนะครับการส่งเสริมให้กับเด็กเยาวชน
ค่ะ ค่ะ
และทุกวันที่ ยี่สิบ กันยายน คือวันเยาวชนแห่งชาติมีการมอบรางวัลเยาวชนดีเด่นด้วยใช่ไหมครับท่านอธิบดีครับครับ
ค่ะ ใช่ค่ะก็จะมีเป็นประจำทุกปีนะคะยี่สิบกันยายนก็นอกจากเรามอบให้เยาวชนตัวเยาวชนแล้วก็ยังมีในส่วนของเป็นกลุ่มนะคะ
อืม ครับ ครับ ครับ
เป็นส่วนของบุคคลขององค์กรด้วยที่ทำงานด้านเด็กเยาวชนดีเด่น
อืม ครับ
ค่ะ
ใครครับ คุณสมบัติที่จะได้รับรางวัลเนี่ยครับ
คุณสมบัติที่ได้รับรางวัลก็ต้องบอกว่า
ครับ
คืออย่างน้อยเนี่ยคุณจะต้องทำงานด้านนั้นนะคะไม่น้อยกว่า
ครับ
สาม ปี
อืม
นะคะ แล้วก็ผลงานเป็นที่ประจักษ์
ครับ
นะคะ สมมุติว่าถ้าเป็นเด็กเยาวชนดีเด่น มันก็จะมีแต่ละสาขานะคะ
ครับ
สาขาพัฒนาเยาวชน สาขาสิ่งแวดล้อม
อืม ครับ
นะคะ สาขาวิชาการ สาขาคณิตศาสตร์ สาขาด้านกีฬา
ครับ อืม
อย่างนี้เป็นต้นก็หมายความว่าเยาวชนคนนั้นก็จะต้องมีดี
ครับ
นะคะ แล้วก็เด่นใน ในสาขาที่จึงเสนอเข้ามาเพื่อขอรับพระราชทานรางวัลนะคะ
ครับ
เราก็จะมีคณะกรรมการสรรหา
ครับครับ
ที่จะพิจารณาคุณสมบัติ
ครับ
พิจารณาผลงานของน้องๆเหล่านั้น
อืม ครับ
ที่เป็นที่ยอมรับ
ครับ
นะคะ แล้วก็เพื่อเสนอชื่อเข้ารับพระราชทานรางวัลค่ะ
ครับ ก็จะมอบในวันที่
ยี่สิบ กันยายนของทุกปี
ยี่ของทุกปีคือวันเยาวชนแห่งชาตินะครับนี่คือในส่วนของการส่งเสริมในภาคของเยาวชนครับซึ่งกรมกิจการเด็กและเยาวชนเนี่ยก็ดูแลทั้งเด็กและก็เยาวชนนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
อยากให้ท่านอธิบดีฝากถึงเยาวชนครับฝากความห่วงใยถึงเยาวชนครับ
ค่ะ ก็อยากจะฝากความห่วงใยถึงเยาวชนนะคะ โดยที่ในฐานะกรมกิจการเด็กและเยาวชนเอง เรามองว่าเด็กๆและเยาวชนเนี้ยเป็นกลุ่มคนที่มีพลัง
ครับ
นะเป็นกลุ่มคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ ก็อยากจะให้น้องๆเด็กเยาวชนได้ใช้พลังที่มีอยู่ในตัว ได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ที่มีอยู่ในตัวนั้น มาใช้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์
ครับ
นะคะ ต่อประเทศชาติต่อสังคม จริงๆต้องบอกว่าเด็กคนมักจะพูดว่าเด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า จริงๆเด็กในวันนี้ล่ะค่ะ คือ คือปัจจุบันของชาตินะคะเพราะฉะนั้นความเห็นพลังของน้องในสิ่งที่สร้างสรรค์ที่เป็นประโยชน์ในปัจจุบันนี้
ครับอืม ครับ
จะเป็นสิ่งที่ทำให้ประเทศในอนาคตเนี่ยมีความเจริญ
ครับ
จากความคิดจากพลังที่เชิงบวกที่มีอยู่ในตัวน้องๆทุกคน
ครับ
ก็อยากให้น้องๆทุกคนใช้พลังใช้ความคิดเชิงบวกนี้เป็นประโยชน์ต่อการสร้างสรรค์และการพัฒนาประเทศต่อไปในอนาคตค่ะ
นะครับนี่คือบทบาทส่วนหนึ่งนะครับที่ดูแลด้านเยาวชนนะครับส่งเสริมให้กับเยาวชนได้มีเวทีซึ่งเวทีนั้นอยู่ในท้องถิ่นอยู่แล้วนั่นคือสภาเด็กและเยาวชนตำบลนะครับน้องๆสามารถจะเข้ามามีส่วนร่วมได้มีตำบลอำเภอจังหวัดแล้วก็มีระดับชาติซึ่งเด็กๆทุกคนสามารถที่จะเข้ามาร่วมกิจกรรมดีๆอย่างนี้ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เสียดายเวลาช่วงนี้หมดครับเดี๋ยวไว้ตามต่อกันเรื่องของภารกิจของเด็กครับที่กรมกิจการเด็กและเยาวชนดูแลอยู่วันนี้ต้องขอบคุณท่านอธิบดีสุภัชชาสุทธิพลครับที่ร่วมพูดคุยกันนะครับขอบคุณครับท่านอธิบดีครับ
ค่ะ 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 ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับครั้งหน้ามาติดตามกันเรื่องของการดูแลคุ้มครองเด็กครับจากกรมกิจการเด็กและเยาวชนนะครับวันนี้พี่ต้อลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
คิดสารดี ดี ซี วาย Radio Network.